ข้อที่สิบนะก็คือว่า มนุษย์ทุกคนเนี่ยชอบการขอร้องนะหมายความว่าไงก็คือว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยลึกๆเนี่ย ต้องการเป็นคนดีต้องการเป็นผู้ให้ ต้องการเป็นเขาเรียกว่าทุกคนมีความเคารพตัวเองสูงทุกคนน่ะไม่มีใครอยากเป็นคนเลวไม่มีใครอยากเอาเปรียบไม่มีใครอยากอยากเป็นคนใจร้ายนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอ่ะสามารถขอร้องเขาหรือสามารถเขาเรียกว่า แสดงออกมาให้เขารู้สึกได้ว่า สิ่งที่เขากำลังจะช่วยเราเนี่ย มันเป็นเรื่องมันทำให้เขาเนี่ยเป็นคนสำคัญนะการที่เขาถ้าเราสามารถสื่อสารออกไปได้ว่า คำขอร้องของเราหรือการให้เขาช่วยเหลือเนี่ยเขาจะเกิดความเป็นคนสำคัญกับเรามากแล้วก็เขาเขาจะรู้สึกว่าเขามีความภาคภูมิใจมากเนี่ยเขาจะช่วยเรานะอย่างเช่นกรณีที่ว่าเอ่อ เราเราเรา เราไปขับขับ นะ ท่านเนี่ยจะได้มากกว่าตรงนี้นี่นี่ให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยการช่วยเหลือครั้งนี้มันทำให้เขาเป็นผู้วิเศษหรืออะไรแบบเนี้ยหรือเรากำลังแบบเดือดเนื้อร้อนใจอะไรบางอย่างที่จะต้อง ให้เขาพึ่งพาเนี่ยแล้วก็เราเราสามารถสื่อสารไปได้ว่าการช่วยของเขาเนี่ยเหมือนกับ เขากลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยนะเขากลายเป็นเหมือนเขากำลังกอบกู้โลกเลยเนี่ยแต่ต้องทำด้วยความจริงใจนะ เขาก็อยากจะช่วยนะแต่ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าการช่วยของเขาเนี่ยมันไม่ได้สำคัญอะไรกับเราเลยนะไปขอร้องเขาแต่ทำท่าได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มันมันจะทำให้เขาไม่ได้อยากช่วยขอด้วยความจริงใจนะไม่ใช่ของงั้นๆได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอจริงๆนะในในเหมือนกับว่าทางอื่นไม่มีโน้มน้าวไม่ได้ละถ้าเรากำลังเดือดร้อนเราเราขอ ขอด้วยให้เขารู้สึกว่าเออมันเป็นคุณธรรมนะ แล้วเขาก็จะช่วยเรานะ